Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Excel_Shot รายการที่จะสอน Excel นะครับจบภายใน 2 นาที วันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับเทคนิคการแก้ไขปัญหาเวลาที่เราเปิดไฟล์ Excel นะครับที่มันเป็น XLSM นะครับนั่นหมายความว่าไอ้ไฟล์เนี้ยนะครับมันเป็นไฟล์ที่มี Macro นะครับแต่เราไม่สามารถ run Macro ได้นะครับ สมมุตินะครับพี่เลือกตรงนี้นะครับเป็น Furniture นะครับ แล้วปกตินะครับถ้าพี่กดปุ่มนี้นะครับมันจะต้องมีรูปภาพขึ้นนะครับแต่ตอนนี้มันบอกว่า cannot run macro นะครับเนื่องจากว่า may not be available in this workbook นะครับแสดงว่าตอนนี้นะครับ macro นะครับไม่ได้เปิดอยู่นะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับให้มาที่ไฟล์ นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ option นะครับแล้วก็มาที่ Trust Center นะครับ Trust Center Setting เสร็จแล้วมาคลิกตรงนี้ครับ macro setting ตรงนี้มันจะมีขึ้นมาทั้งหมด 4 อันนะครับให้มาคลิกที่อันสุดท้ายนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับแล้วก็กดโอเคออกมาเลยนะครับแค่นี้ครับมาโครก็ทำงานได้แล้วนะครับเราปิดไฟล์นี้ไปก่อนนะครับแล้วเซฟนะครับเพื่อให้มันจำค่านะครับเราเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับพอเปิดขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับเราสามารถ run มาโครได้แล้วนะครับกดที่ pic เห็นไหมครับรูปจะมาขึ้นอัตโนมัติเลยง่ายๆแบบนี้นะครับก็สำหรับน้องๆที่เคยเจอปัญหานี้นะครับหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนของเรานะครับเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Sound. It sound right, boy. Sound. Sound.